สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม โอ้กางเกงขาดแล้วเหรอ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับผม โอ้ มืดไปไหมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟกันนะ ได้เรื่องไหมเนี่ย ได้ไหม โอเค นิดหน่อยก็ยังดี วันนี้เดี๋ยวจะมาเปิดกล่องพัสดุเนาะนี่ ที่ผมสั่งมาจาก แอป สีฟ้านะครับผมเป็น ยังไม่ได้แกะนะจริงๆผมเอามา ก่อนหน้านี้วันหนึ่งแล้วแหละแต่ว่า จะลองถ่ายคลิปแล้วก็แกะดูเนาะว่า <coughs> ข้างในเป็นยังไงเป็นเขาเรียกอะไรนะกล่องใส่ไอเนี้ย ท้ายรถอะท้ายมอเตอร์ไซค์อะ กล่องเก็บของ นะครับสั่งมาในราคา407 บาทเนาะก็เป็นไซส์ ขนาดไม่ใหญ่เนาะเขาเรียกว่าประมาณ25 ลิตรประมาณนี้แหละ ผมจะมาดูว่ามันเป็นยังไงผมจะไม่ได้เห็นไหมยังไม่มีร่องรอยการแกะเพราะว่าผมกะว่ามาแกะให้กับ FC ได้ดูได้ชมด้วยกันนะครับ ของที่สั่งมาจริงๆมันราคา357 บาทอะไรนี้แหละแล้วรวมค่าส่งด้วยไง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงเนาะอย่างที่เราต้องการหรือไม่ผมจะ จริงๆผมจะใช้ประโยชน์ ทั้งสองอย่างไงทั้ง คือผมไม่ได้สั่งมาไว้ใส่ มอเตอร์ไซค์แบบเท่ๆอะไรไม่ก็อีกอันนั้นอีกประเด็นหนึ่งเนาะแต่ว่า จะเอามาใส่ ของอุปกรณ์นะครับในการแสดงตลกที่ผมเคยมีกระเป๋าหิ้วกระเป๋าเหมือนเขาเรียกว่า กระเป๋า เดินทางอะไรนั่นแหละแต่ว่าพอนี้ตัวนั้นมันแตกแล้วอีกอย่างมันก็ เวลาใส่ท้ายมอเตอร์ไซค์ตัวนั้นมันต้องแปลงนะฮะมันก็จะค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงเนาะตั้งแต่ก่อนหน้านู้น แล้วก็ คือตรงเนี้ยมันของมอเตอร์ไซค์โดยตรงไงเผื่อ <coughs> ว่าเราเอามอเตอร์ไซค์ ไปทำงานเนี้ยไปเราไม่ได้เอารถใหญ่ไปเงี้ยสมมติว่าไปในกรุงเทพหรืองานปุ๊บปั๊บงานอะไรเงี้ยเราสามารถขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้เลย นะครับเราไม่ได้เอารถยนต์ไปหรือถ้าเราเอารถใหญ่ไปเราก็เอากล่องนี้ไปได้เหมือนกันเนาะ อ่ะเรามาดูกันเปิดกล่องออกมานะครับก็ประมาณนี้เนาะ เปิดมาแล้วโอเค ก็เต็มความจุของ ลังเนาะ ของกล่อง นะเดี๋ยวทุกคนได้ดูด้วยกันนะครับ เขาก็ไม่ได้แพ็คอะไรมา อย่างดีหรอกเนาะก็แค่ใส่ถุงมานั่นแหละ กล่องเปล่าไม่มีอะไร ครับทุกคนมาดูพร้อมกันเลย ก็จะประมาณนี้เนาะนี่ เขาเรียกว่าไซส์25 ลิตร นี่คืออะไรกลมๆ ก็ มีอะไรมาบ้างเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเอาถุงออกก่อน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ ก็เป็นแบบ กล่องถ้าผมมองนะที่เปรียบเทียบกับเหมือน คล้ายๆถ้าเป็นงานพลาสติกเหมือนไอ้กล่องเก็บ เครื่องมือช่างอะไรอะประมาณนั้นแหละนะ ให้ผมมองดูแต่ว่าวันนี้เขาดีไซน์เป็นของ เป็นของแบบมอเตอร์ไซค์ไง ก็เป็น กล่องพลาสติกธรรมดาผมว่าไม่ได้หรูหรา อะไรมากเนาะก็จะมีที่หิ้วประมาณนี้นะเวลาใส่ของใส่อะไร เวลาผมไปการแสดงตลกอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวมีกุญแจ นะครับมาให้ด้วยแต่เดี๋ยวผมจะขอแกะดูก่อน ก็อารมณ์ไหนอ๋อนี่ พอเปิดกุญแจปุ๊บเนาะแล้วก็ ดึงนี่ออกมา เดี๋ยวขออนุญาตดูข้างในก่อนนะเดี๋ยวค่อยล็อก กดฝามาก็จะประมาณนี้ ก็ได้อยู่นะ ก็มีของแถมมาก็คือ <coughs> ถาดวาง นะครับถาดวางของกล่องเขานี่แหละ ก็เหมาะเลยเนาะแล้วก็มี <coughs> เนี่ยเขามี รางเรื่องอะไรแบบ ไว้ลองอะไรของเขานี่แหละผมก็ อธิบายไม่ถูกแต่ผมก็คงจะไม่ได้ใช้ตัวนี้เนาะดูแล้วผมจะใช้ใน อีกงานหนึ่ง <coughs> โอ้ยขออภัย ตอนแรกจะไม่ได้อัดคลิปแล้วนี่เมื่อกี้ ทำงานไอ้นี่งานบ้านไอ้ อ่างล้างจานมัน ท่อมันตันไง น้ำมันไหลไม่สะดวก มันดังปกปัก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 เนี่ยเวลาอยู่ตรง แสดงว่าน้ำมันไหลไม่ไปหมดก็เลยไปรื้อดูนะครับไขรื้อดูนู่นนี่นั่นอะไร ก็ ปรากฏว่ามี เขาเรียกว่าคราบอะไรเหมือนแบบขาวๆแบบว่าแน่นๆเหมือนแบบ คราบไอเกี่ยวกับสบู่เกี่ยวกับน้ำยาล้างจานหรืออะไรที่มันไปสะสม นะครับหมักหมมแล้วมันก็เป็นก้อนนะครับอันนี้เป็น ความรู้นะครับ ท่านใดที่จะเอาไปทำตามก็ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะนี่ก็เหมาะกระทัดรัดดีนะ สำหรับไว้ใส่ของสรุปก็คือใช้กุญแจโอ้ใช้กุญแจงงไปหมดเลย มันก็เป็น งานจีนเนาะแต่ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ไม่ถึงขั้นแบบว่า ลูลามาเห่าเนาะถ้าของแพงๆเนาะ ไอเนี้ย เขาใส่ อ๋อ ผมรู้แล้ว นี่ไงทุกคน สำหรับใส่ล็อกนี้เราก็ไม่เข้าใจ แต่มันต้องไขกุญแจก่อนไหมล่ะ ถึงจะปลดล็อกได้ น่าจะใช่นะเดี๋ยวขอ เช็คก่อน เช็คซาว <laughs> นั่นไงอ๋อ ถูกละ มันมีล็อกเข้าตรงนี้นะทุกคน ไอ้ด้วยความที่เราไม่รู้ไม่เคยใช้งานมาก่อนนะ นี่จะให้ทุกคนดูว่ามัน ความเป็นจริงมันอยู่ไหมอะไรเงี้ย แต่ผมว่ามันก็ไม่ จุดประสงค์ผมไง ผมอยากใส่อันนี้ ไอ้ไม่ได้อยากใส่ตัวนี้พูดผิด ก็อยู่นะทุกคน มันอยู่ จริงๆเขามีตัวเนี้ยพวกเนี้ยล็อก เห็นไหมมีสองอันเนี่ย <coughs> เขาจะล็อก กับตัวแหลกเขาเรียกแหลกนะที่ว่าใส่ ท้ายรถอีกอย่างหนึ่งอะ แต่เรา เดี๋ยวเราจะแปลงเอาตัวนี้ไปใส่ตัวนู้นแต่ว่าตัวนี้เราไม่ได้สนใจหรอก เพราะว่าเราไม่ได้ใช้งาน แต่ปัญหาเลยเนี่ยผมไม่ต้องการกุญแจไงความผม แต่ถ้าอันนี้ไม่ล็อกไม่เปิดกุญแจเนี่ยมันไม่คลายให้นะ ต้องเปิดกุญแจมันจะคลายให้ แล้วก็ดึงออก <coughs> ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้อง ทำให้มันถูกต้อง แบบนี้ ใช้งานก็ประมาณนี้แหละทุกคน อ่ะโอเค ตามนั้นนะครับผมก็แค่มา เปิดให้ อะไรติดปาก เปิดให้ FC ได้ชมกันเนาะว่า สั่งมาแล้วมันเป็นแบบนี้เนาะของที่สั่งก็โอเค ถือว่าใช้ได้อยู่ ก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอก เอามาใส่ของเล่นอุปกรณ์ในการแสดงตลกนะไม่ว่าจะเป็นพวก อะไรอะ หลายอย่างอะ ตอนแรกผมว่าจะรื้อตัวนั้นกระเป๋านั้นออกมาก่อนแต่ก็ยังหรอกเพราะว่า ยังไม่ได้มีเวลาเยอะแยะเลยนะครับ อากาศก็ร้อนด้วยเนาะทุกคน ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะขอบคุณ FC ด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามชมนะครับผมก็ ขอบคุณทุก Subscribe เลยนะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับบอยซังโชเกอร์ยิ้มนะครับ ซึ่ง <coughs> เป็นยูทูบเบอร์น้องใหม่เนาะ แต่ไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สายฮาโดยตรงหรืออะไรเงี้ยแบบประมาณว่า คอนเทนต์ก็หลากหลายรูปแบบเนาะไลฟ์สไตล์ นะครับก็ เป็น ตลกก็จริงแต่ว่าไม่ <coughs> ไม่ได้ว่านั่งอัดคลิปคนเดียวเงี้ยก็ไม่ได้ว่ามีมุกมึกอะไร นะครับก็ประมาณว่ารีวิวนั้นมั่งรีวิวอันนี้บ้างนะ แต่ตัวนี้อาจจะดูไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่เนาะแต่เป็นธรรมดาของราคาแค่นี้เนาะอย่าไป ซี เอาไว้ ใส่นะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องการแค่นั้นเอง ครับ จริงๆมันไซส์ใหญ่กว่านี้ก็มีนะแต่ว่าน้องก็จะใหญ่ไปแต่ว่ามันก็ความเป็นจริงมันก็โอเคแล้วแหละ วัดตรงนี้ดู ความสูง ความยาว ใส่ไม้ตีครับประมาณนี้ ประมาณไหนประมาณนี้เหรอ โอเค อ่ะขอบคุณนะครับขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตามชมนะครับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับเอาไว้กันพบกันคลิปต่อไปเนาะ โชคดีมีเงินใช้นะครับร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ